สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บุญ News ประจำวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน วลัยทิพย์ เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าวบุญ News ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่าน สามารถติดตามรับชมบุญ News ได้ทางช่องทางของ Facebook Boonnews YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ บุญ News ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า การที่เราไปทำหน้าที่ผู้นำบุญไปเป็นยอดกัลยาณมิตร ก็เพื่อให้เพื่อนมนุษย์นั้นได้เห็นอันตรายของความตระหนี่ ให้รู้จักว่ามันอันตรายมาก เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ด้วยการสร้างบารมี มีผู้ไม่รู้อย่างนี้อีกเยอะแยะมากมายที่รอคอยพวกเราอยู่ ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ มันก็น่าเสียดายที่เพื่อนมนุษย์อีกมากจะไปอบายโดยที่ไม่รู้ตัว เราไปทำหน้าที่ตรงนี้ เท่ากับชี้หนทางสว่างให้เขา และให้เขารู้จักเปลี่ยนโลกิยทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ ที่สามารถนำติดตัวไปในภพเบื้องหน้า ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้สร้างบารมีขึ้นไปเรื่อยๆ เท่ากับช่วยชี้ทางสวรรค์ และความสว่างของชีวิต จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ค่ะคุณผู้ชมคะ และเราไปติดตามข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวของทางเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ได้เมตตาเป็นประธานในพิธี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ภายในพระเกศขององค์พระประธานอุโบสถวัดป่าอุบลแก้ว ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมตตาเป็นประธานในพิธี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ภายในพระเกศขององค์พระประธานอุโบสถวัดป่าอุบลแก้ว ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีพระมหาเสถียรสุวรรณทิโตปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดป่าอุบลแก้วพระครูสมุทานินปุญญนันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและพระเถรานุเถระพร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายอุดมศักดิ์นวลสิรินายอำเภอวารินชำราบนางณภักดิ์เทียนชัยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานีข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานีผู้นำชุมชนและกัลยาณมิตรศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายร่วมพิธีในครั้งนี้ ภายในงานมีการสั่งสมบุญมหากุศลในพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีถวายมหาสังฆทานหนึ่งร้อยแปดวัดและพิธีจุดพุทธประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาสมโภชองค์พระประธานประจำอุโบสถวัดป่าอุบลแก้ว โดยมีคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญนำโดยกัลยาณมิตรีเพชรสิริวัฒนอักษรกัลยาณมิตรสิริวัลสุริยประภาดิลกกัลยาณมิตรปิยพงษ์และกัลยาณมิตรสุภสิทธิ์จางใจมนร่วมพิธีในครั้งนี้ ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาณ อาสมบัณฑิตวัดพระธรรมกายหลวงพ่อทัตตาชีโวเมตตาเป็นผู้แทนมอบพระบรมสารีริกธาตุเพื่ออัญเชิญบรรจุภายในพระเกศขององค์พระประธานอุโบสถวัดป่าอุบลแก้วนำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติยินดีของคณะศิษยานุศิษย์เป็นอย่างยิ่ง สำหรับวัดป่าอุบลแก้วปัจจุบันมีพระมหาเสถียรสุวรรณทิโตปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์เป็นเจ้าอาวาส สถานที่แห่งนี้เดิมมีชื่อว่าธุดงคสถานอุบลราชธานีมีพื้นที่ สี่ร้อย ไร่ โดยการชักชวนสาธุชนลูกพระธรรมทั่วโลกมาซื้อที่ดินจากชาวบ้านเพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเริ่มบุกเบิกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับอนุญาตให้เป็นวัดป่าอุบลแก้วเริ่มสร้างอุโบสถปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์กฤษดาและกัลยาณมิตรทัศนีจางใจมนเป็นประธานการก่อสร้างซึ่งอุโบสถแห่งนี้มีสไตล์ล้านช้างเพื่อจะเป็นศูนย์กลางในการบวชเยาวชนและรวมใจญาติโยมในแถบลุ่มน้ำโขงตอนล่างคือไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนามมาปฏิบัติธรรมร่วมกัน ปัจจุบันวัดป่าอุบลแก้วมีภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ รูป มีการจัดการเรียนการสอนนักธรรมบาลี ซึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สอบผ่านบาลี สิบสี่ รูป สอบผ่านปริญญาธรรมประโยค เก้า จำนวน หนึ่ง รูป นอกจากนี้ยังมีการบวชพระและสามเณรภาคฤดูร้อนทุกปี ซึ่งปณิธานของวัดป่าอุบลแก้ว ตามที่หลวงพ่อธรรมชโยได้เมตตาให้นโยบายไว้ว่า สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม เพื่อให้ทุกคนรู้จักศูนย์กลางกาย สร้างวัดเพื่อเป็นศูนย์กลางในการสร้างศาสนทายาทผู้สมบูรณ์ทั้งปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท เทศนา ให้เป็นเนื้อนาบุญ เป็นอายุพระพุทธศาสนา และพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการ
ขออานิสงส์ที่ตั้งใจจุดโคมพุทธปฏินี้ ให้โยม
ค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้ค่ะที่วัดพระธรรมกายได้มีการเตรียมงานเพื่อรองรับงานบุญถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ค่ะ และก่อนที่จะถึงวันงานบุญใหญ่ วันนี้บุญ News ได้นำภาพบรรยากาศการทำความสะอาดเก้าอี้ ห้าหมื่น ตัวค่ะ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ สำหรับในส่วนของเก้าอี้ที่จะนำไปใช้ในงานบุญถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสำนักสาธารณูปการ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เป็นผู้ดูแลรับบุญในการเตรียมทำความสะอาดทุกตัว ซึ่งใช้เก้าอี้จำนวน ห้าหมื่น ตัว โดยบรรยากาศการรับบุญในแต่ละวันมีพระอาจารย์ เจ้าหน้าที่ และทีมอาสาสมัครรับบุญกันอย่างเต็มที่ เต็มกำลังทุกๆวัน และปลื้มกับทุกภารกิจงานบุญ มีทั้งทีมฉีดน้ำ ทีมเตรียมเก้าอี้ทำความสะอาด และทีมขนเก้าอี้หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เพื่อนำไปเก็บบริเวณพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งแต่ละท่านค่ะที่รับบุญก็ต่างปลื้มใจ ประทับใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานบุญใหญ่ครั้งสำคัญนี้ และตั้งใจน้อมนำบุญทุกๆบุญ บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยอีกด้วยค่ะ
สำนักสาธารณูปการร่วมกับอาสาสมัครรักบุญค่ะ ผู้ที่รักในการสั่งสมบุญนะคะ เราก็ได้ทำการล้างเก้าอี้ทำความสะอาดเก้าอี้นะคะ ที่จะใช้ในงานวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนวันคุ้มครองโลก ที่จะถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดค่ะจำนวนทั้งหมด ห้าหมื่น ตัวนะคะ ซึ่งเราก็เริ่มกันตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมค่ะ บริเวณคอแปดนะคะ ส สองหมื่นห้าพัน ตัวสำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ และอยู่ด้านหลังที่ทุกท่านได้เห็นนี้นะคะ อีก สองหมื่นห้าพัน ตัวค่ะ เรียกได้ว่าทำไปปลื้มไปอยากจะบอกเลยค่ะว่าตอนที่ล้างเก้าอี้เนี่ยในใจคิดเสมอว่าภาพงานวันนั้นคือพระสังฆาธิการนั่งเก้าอี้ทุกตัวที่เราทำโอ้ทำไปปลื้มไปเข้าใจเลยค่ะว่าการที่เรารับบุญเนี่ยปลื้มก่อนทำเป็นยังไงนะคะ ขณะทำก็คือวันงานเราจะปลื้มขนาดไหน และหลังทำเราก็จะเก็บเก้าอี้ เรายิ่งจะปลื้มทับทวีค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มาร์กไว้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เป็นวันสำคัญที่พลาดไม่ได้ค่ะ เตรียมงานยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้ วันงานจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน มหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัด ครั้งแรกในโลก ดังนั้นใครไม่มาถือว่าพลาด ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาด้วยใจใสๆ มาร่วมกันน้อมถวาย มหาสังฆทาน สี่หมื่น วัด ทั่วประเทศโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ สำหรับวันนี้สำนักสาธารณูปการ ก็ขอนำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ สาธุ
ค่ะคุณผู้ชมคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและการบินพลเรือนประเทศเนปาลและคณะได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนวัดพระธรรมกายพร้อมทั้งปรึกษาหารือเกี่ยวกับการส่งเสริมกิจการทางพระพุทธศาสนาและการท่องเที่ยวของประเทศเนปาลค่ะ นายบาดรีพราซาดปานเด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและการบินพลเรือนประเทศเนปาลพร้อมด้วยมาดามภรรยาและคณะได้ให้เกียรติเดินทางมาเยี่ยมเยือนและปรึกษาหารือเกี่ยวกับการส่งเสริมกิจการทางพระพุทธศาสนาและการท่องเที่ยวของประเทศเนปาลโดยในโอกาสนี้พระวิเทศธรรมาภรณ์ประธานมูลนิธิธรรมกายผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสด็อกเตอร์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายพระพรชัยพลวัฒธรรมโมด็อกเตอร์หัวหน้าศูนย์ประสานงานเครือข่ายพุทธโลกและเจ้าหน้าที่สำนักต่างประเทศให้การต้อนรับพร้อมทั้งได้นำชมวิดีทัศน์ประวัติวัดพระธรรมกายการบวชสามเณรเนปาลณลุมพินีทั้งยังได้นำชมอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์และพระมหาธรรมกายเจดีย์ ในโอกาสนี้ท่านรัฐมนตรีบาดรีพราซาดปานเดได้ขอบคุณวัดพระธรรมกายที่ช่วยเหลือประเทศเนปาลมาโดยตลอดทั้งการอบรมให้การศึกษางานสาธารณสงเคราะห์และในฐานะที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวของประเทศเนปาลดีใจที่คณะของวัดพระธรรมกายรู้จักประเทศเนปาลโดยเฉพาะจุดที่สำคัญทางศาสนาและการท่องเที่ยวอาทิเมืองลุมพินีเมืองปาตันเมืองโปคลาเมืองนากาคอสเป็นต้น ซึ่งทางรัฐบาลเนปาลจะพยายามเพิ่มการอำนวยความสะดวกไปยังเนปาล โดยเฉพาะลุมพินี ซึ่งมีการบินตรงไปที่สนามบินไบราวา ห่างจากมายาเทวีวิหาร สถานที่ประสูติพุทธองค์แค่ ยี่สิบสอง กิโลเมตร โดยจะหารือในการเพิ่มไฟล์บินมากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งตอนนี้มีบินทุกวันจันทร์ โดยสายการบินแอร์เอเชีย จากนั้นคณะได้ร่วมนมัสการพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยท่านรัฐมนตรีบาดรีพราซาดปานเด ได้สนใจศึกษาปรัชญาในการสร้างพระมหาธรรมกายเจดีย์อย่างละเอียด โดยดอกเตอร์รมฤดีเวส ฝ่ายต้อนรับสำนักต่างประเทศ ได้ให้ข้อมูลอย่างละเอียด พร้อมกันนี้ท่านรัฐมนตรียังได้สอบถามรายละเอียดกิจกรรมของวัด โดยเฉพาะการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นภาษาบาลี และจะหาโอกาสมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสค่ะ ได้จัดพิธีบุพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่ที่ผ่านมา ณ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมกันถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนี้ ซึ่งแม้จะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย แต่ชาวไทยพุทธก็ให้ความสำคัญกับการทำบุญในวันพระ พร้อมกับชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญด้วย เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยหวังว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว จะได้รับบุญเพื่อความสงบสุขในสัมปรายภพ สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ถูกปลูกฝังมาจากปู่ย่าตายาย จากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นอริยประเพณีอันดีงามของชาวไทย ที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรม ถวายเป็นกุศลแด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และอุทิศบุญให้กับผู้วายชนค่ะ โดยภายในงานกัลยาณมิตรทองแววโตพิทักษ์เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยกัลยาณมิตรปิยวันยานสิริกัลยาณมิตรเยฮาเอ็มฟันเวกเบรกและกัลยาณมิตรจำเนียนเฮ่งซุนเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและอาราธนาธรรม ในการนี้คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยสาธุชนก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชนโดยกัลยาณมิตรวันทองผมทองนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารโดยมีคุณพ่อสงวนคุณแม่ชำเรืองลิมปานนท์และกัลยาณมิตรเกล็ดแก้วทรงยุติธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวายภาษาบาลีและถวายภาษาไทย พร้อมกันนี้ท่านคณะสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสังสมบุญร่วมกันเนื่องในวันพระใหญ่ในครั้งนี้ สำหรับพิธีบุพเปตพลีนับเป็นบุญที่สร้างมหากุศลที่สำคัญต่อทั้งผู้ให้และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นบุญญาประเพณีที่ควรคงอยู่คู่กับสาธุชนชาวพุทธเป็นอย่างยิ่งค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสหัสชัยพลปัญโยท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีบุพเปตพลี โดยคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทธรรมนิยามทั้งยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวรอุทิศกุศลแด่ผู้ล่วงลับ โดยประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรกิมเฮียงบวรธรรมจักรและครอบครัว กัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอและครอบครัว กัลยาณมิตรอัครพักทรานและครอบครัว ส่วนกัลยาณมิตรจามอนกัลยาณมิตรธิตารีกัลยาณมิตรปาลิดาพงปลื้มปิติชัยและครอบครัวนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าอาสน์โดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจันทรา เหล่าหาสุพิษและครอบครัว กัลยาณมิตรวราพรแสงเพชรและครอบครัว กัลยาณมิตรทิคำพร สาธนพานิชและครอบครัว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์และครอบครัวนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ในการนี้ประธานบุญพิธีก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมและนำสาธุชนร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมเพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายปัจจัยปิดกองบุญถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ โดยกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนและครอบครัวเป็นประธาน ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่อง เอ ไอ กับการทำหน้าที่กัลยาณมิตรเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยมีเนื้อความโดยย่อว่า ปัจจุบันนี้ เอ ไอ เข้ามาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการใช้ชีวิตอย่างทันสมัยของมนุษย์ เพราะฉะนั้น เอ ไอ จะมีทั้งคุณและโทษขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งาน ดังนั้นเมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีผลต่อการดำเนินชีวิตปัจจุบันของเราแล้ว ดังนั้นจึงควรเลือกใช้ให้เป็นประโยชน์ในการเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาอย่างกว้างขวางนั่นเอง ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญการศึกษาค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทางยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรพรชัยรักปลอดภัย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนประธานนำกล่าวก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีถวายกองบุญการศึกษาโดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรอรไทยและกัลยาณมิตรอานิต้าโจกเบ่งบุญ ในการนี้ท่านประธานกองบุญและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันน้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ส่วนในช่วงสุดท้ายทุกท่านได้ร่วมกันรับฟังธรรมะดีๆและเรื่องราวการสร้างบารมีจากพระกิตติกิตติโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคนซัสก่อนที่จะได้ร่วมใจกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ยังความปลาบปลื้มใจให้สาธุชนทุกท่านที่มาร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และกิจกรรมปล่อยปลาสหวาระเดือนเกิดเดือนมีนาคมค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหากิติฤทธิ์อิทธิยาโนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้าท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์บทถวายพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าภาพและผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่านก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะและกัลยาณมิตรสมคิดโคดะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดพระอภิธรรมอุทิศแด่พระมหาชัยฟ้าธัญกุโลด็อกเตอร์ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและรับฟังปกิณกะธรรมจากพระอาจารย์ จากนั้นเป็นกิจกรรมสหวาระเดือนมีนาคมโดยสาธุชนที่มีสหวาระเดือนเกิดได้ร่วมกันมอบดอกไม้และชมสื่อสหวาระเดือนเกิดร่วมกัน นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายข้าวสารโดยมีกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะและกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายข้าวสารน้ำดื่มและไข่ไก่แด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยปลา ก่อนที่จะได้เดินทางไปปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานณแม่น้ำโยโดคาวะด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะบุญนิวส์ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศรวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ บ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับหนึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์อันดับสองจังหวัดหนองคายอันดับสามจังหวัดกำแพงเพชรอันดับสี่จังหวัดขอนแก่นอันดับห้าจังหวัดสุรินทร์อันดับหกจังหวัดมหาสารคามอันดับเจ็ดจังหวัดแพร่อันดับแปดจังหวัดอำนาจเจริญอันดับเก้าจังหวัดปทุมธานีและอันดับสิบจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่งนครหลวงหนึ่ง อันดับสองนครหลวงสิบ อันดับสามนครหลวงหก อันดับสี่นครหลวงสี่ อันดับห้านครหลวงห้า อันดับหกนครหลวงสิบสี่ อันดับเจ็ดนครหลวงสิบเจ็ด อันดับแปดนครหลวงเก้า อันดับเก้านครหลวงสิบหก และอันดับสิบนครหลวงแปดค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ BOON News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จบ สวดแล้วค่ะ เชิญชวนส่งยอดกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ เบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญชวนร่วมพิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ เพื่อกตัญญูบูชาหลวงพ่อธรรมชโย ในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี ในวันคุ้มครองโลก วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมรับบุญบรรจุไทยธรรม ในงานถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรับบุญได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม เริ่มรับบุญตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยาย สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายค่ะ ขอเชิญชวนน้องๆนักเรียนชาย สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยจะอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ปี สมัครเข้าร่วมโครงการหน่อแก้วปริญญาธรรมรุ่นที่ สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ณ ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรม วัดพระธรรมกาย สมัครและสัมภาษณ์ออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ BOON NEWS ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า นิธินังวะปวัตตารัง พึงเห็นผู้ชี้โทษเหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ